โอเคครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่ได้จะมาสอนวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับสำหรับ นักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้เรามีรายวิชา ตามนี้นะครับ ก็คือผม อ้าว แป๊บหนึ่งนะครับ รายวิชาเรา รายวิชา เราคือคอมพิวเตอร์นะครับ วิทยาการคอมพิวเตอร์พื้นฐานนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปดูที่แผนการเรียนรู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เริ่มต้นนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราเรียน ในสัปดาห์ที่2นะครับ ตัว ทำยังไง ถึงจะชัด นะครับ ในสัปดาห์ที่2นะครับ เราจะเรียนเรื่อง ที่ชื่อว่า ตรรกะแบบบูลีนนะครับ ศึกษาเกี่ยวกับตรรกะและการใช้ตรรกะในการแก้ปัญหาทางคอมพิวเตอร์รวมถึงการตารางภาพความจริงและตรรกศาสตร์เบื้องต้นนะครับ อย่างเช่น โอเปอเรเตอร์ที่ชื่อว่า and or not นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าในรายวิชานี้เนี่ย มันเป็นรายวิชาที่ ค่อนข้างเป็นพื้นฐานนะครับเขาเรียกว่าเป็น overview แล้วกัน ถามว่ามันพื้นฐานขนาดนั้นไหมก็คงไม่ใช่ขนาดนั้น มันคือ overview เพื่ออะไรเพื่อจะเตรียมตัวให้เราเนี่ย ไปต่อยอดในวิชาอื่นๆนะครับ เพื่อให้เราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยในวิชาต่างๆเนี่ยเราจะได้รับประโยชน์หรือได้รับคอนเทนต์เนี่ย ที่มันถูกต้องหรือเปล่านะครับดังนั้นวิชานี้เป็นวิชาสร้างการเรียนรู้พื้นฐานนะครับ ถ้าเราไล่ดูเนี่ยมันก็จะมีวิชาที่ค่อนข้างครอบคลุมในศาสตร์ของวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่า หนึ่งหัวข้อเนี่ยมันคือหนึ่งวิชาครับ ซึ่งหนึ่งวิชาก็ต้องเรียน16 สัปดาห์ แต่เรามาสอนกันแค่2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงแค่นั้นเองครับ ดังนั้นผมก็จะพยายามบีฟส่วนที่มันน่าสนใจมาคุย แล้วก็จะแสดงว่า ประโยชน์ที่ จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเรียนรู้ในชั่วโมงนี้แล้วเนี่ยว่าจะเป็นต่อยอดในวิชาไหนๆวิชาอื่นไหนๆได้บ้างนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นโอเวอร์วิวดังนั้น ความซีเรียสในเนื้อหาเนี่ยก็ค่อนข้างจะ soft ลงนะครับผมไม่จำเป็นต้องเตรียมหนังสือเป็นสิบสิบเล่มเพื่อมาสอนคุณโอเคไหม ในแต่ละหัวข้อเนี่ยผมสามารถที่จะขี้โม้ออกไปได้เลยนะครับ ถ้าผมโม้ออกไปมันก็คือจบนะครับ ก็จะได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับที่ผมอยากจะสอนคุณนะฮะก็คือ เรื่องการ นับตัวเลข สอนเรื่องการนับตัวเลขครับ นักศึกษา ปัจจุบันเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะนับเลขได้กี่ตัว นักศึกษารู้จักเลขกี่ตัวฮะ มีเลขไหนบ้างครับเริ่มต้นเลขแรกที่เรารู้จักคือเลข นะฮะเตรียมตัวลาออก เลขแรกที่เราควรจะรู้จักคือเลขอะไร ลองคิดดีๆครับลองคิดดีๆถ้าคนปกติก็จะตอบว่า1นะฮะ แต่ถ้าคนที่รู้ เรื่องเนี่ยรู้เรื่องนะฮะรู้เรื่องว่าเลขแรกที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันควรจะเป็นเลขอะไรครับ บางคนบอกเลขหนึ่งผมว่าไม่ใช่เลขหนึ่งนะฮะมันควรเป็นเลข โอเคนะครับ ปกติมนุษย์เราเนี่ย ก็จะนับเลขตั้งแต่0ไล่ไปจนถึงเลขอะไรฮะ เลข9ฮะ โอ้อาจารย์สอนง่ายไปไหมเนี่ยสอนหนู นับเลข1 ถึง 9ครับง่ายไหมครับถ้าผมสอนแค่นี้ คุณเรียนไหวไหมฮะ สอนเรื่องการนับเลข0 ถึง 9ครับ เรียนไหวไหมครับ ได้ไหม สบายเรียนมาเถอะปไหน อนุบาลนะฮะเรียนอนุบาลได้แล้วนะจะมาเรียนวันนี้ก็ต้องได้เหมือนกัน สามารถเอาเลขนี้มาทำอะไรกันได้บ้างเอามาบวกลบคูณหารกันได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมเอามาต่อให้มันเป็นเลข10ได้ไหม11 12ได้ไหมครับได้เนาะ เอาไปทำอะไรได้อีก เอาไปเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้ไหม เอาให้ผู้บ่าวผู้สาวได้นะฮะ เอางี้ดีกว่านะครับวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะ ตรรกะใช่ไหมครับ ผมจะไม่สอน ยากขนาดเด็กประถมแล้วครับผมจะสอนง่ายกว่านั้นนะเพราะคอมพิวเตอร์มันโง่ที่คุณคิดนะฮะโอเคไหมสิ่งที่ผมจะสอนก็คือผมจะสอนแค่เลข อะไรครับ0กับ1ไม่ใช่0ถึง1นะ0กับ1มีตรงกลางไหมครับในนี้ อย่างถ้า0ถึง10มันยังมีตรงกลางใช่ไหมก็คือ5ใช่ไหมครับ0กับ1มีตรงกลางไหมครับ มีไหมฮะ มันไม่มีนะมันต่างกันนะ0ถึง9เนี่ยมันยังมีตรงกลางใช่ไหมครับ แต่0กับ1มีไหมฮะ ดูโอเปอเรเตอร์ดีๆอันนี้คือคอมมาถูกต้องไหมมีแค่กี่ตัว2ตัวยากเกินไปไหมครับที่จะเรียนเลข2ตัวนี้ ถ้าเรียนไม่ได้ก็คงจะน่าสงสารนะฮะเรียนไม่ได้ก็น่าสงสาร เลข2ตัวนี้สำคัญยังไง ถ้ามองในมุมของ โลกแห่งความจริงนะฮะหรือมองในมุมของตรรกศาสตร์นะครับก็คือว่า มันก็จะมีอยู่แค่2หัวเรื่องนะครับ2คำตอบแล้วกันนะ2คำตอบหรือ2ค่าแล้วกันก็คือมีค่า เปลี่ยนจาก0เนี่ยกลายเป็นอะไร ถ้าเรียนตรรกศาสตร์ เคยเรียนตรรกศาสตร์ไหมครับอยู่มัธยมใช่ไหมมันมีค่าสองค่าครับคือ ตัว F คือ H นะก็คือเลข แทนเลขศูนย์ได้ไหมครับ แทนเลขศูนย์ได้ เลขหนึ่งอ่ะคือ จริงคือภาษาอังกฤษคือ true โอเคอ้าวนักศึกษาจำสองคำ สองคำ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว กลับอะไรครับ โอเค concept มีแค่นี้ครับวันนี้ concept ผมมีแค่นี้ครับ นับเลขสองเลขนี้ให้ได้แล้วกัน เอามันมาทำอะไรกันแล้วได้คำตอบ ให้ได้แล้วกันนะฮะอย่างเช่น0บวก0ได้อะไร0 0บวก1ได้อะไร1บวก0ได้อะไร1บวก1ได้อะไร เฮ้ย1บวก1ได้อะไร1บวก1ได้อะไรฮะ เฮ้ยจริงเหรอ มีเลขสองไหมครับ มันไม่มีเลขสองนะมันก็ต้องเป็นอย่างอื่นถูกต้องไหม เข้าใจไอเดียไหมครับเข้าใจไอเดียไหม เราต้องพูดในบริบทที่เราแจกให้เช่นเลขฐาน10อ่ะผมเข้าใจว่าคุณเนี่ยเก่งอยู่แล้วแต่พอเป็นเลขฐาน2เนี่ย คุณต้องปรับจูนสมองนิดนึงครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันไม่ได้คิดเหมือนเราโอเคไหม มันจะคิดแบบ0 1 0 1 0 1 0 1ถ้าคุณเคยเรียนมาคุณจะเข้าใจว่าอ๋อคอมพิวเตอร์มันอ่านเลขเป็นเลข0 1เท่านั้นนะครับดังนั้น เรื่องของการกระทำต่างๆมันก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยที่สิ่งที่เรามาเรียนวันนี้ก็คือเรื่องของ Boolean ให้เราจำคำว่า Boolean ไว้ หรือ bool ไม่ได้ bool นะฮะ Boolean เนี่ยก็เป็นการใช้ ตรรกศาสตร์นะครับเอามาผสมผสานกันนะครับให้มันเกิดค่าบางค่าขึ้นมา โอเค อันนี้คือ concept ที่เราจะเรียนวันนี้นะครับก็คือเรียน เลข0กับ1เราเรียนแค่นี้มันจะไปทำอะไรกินวะ คุณเข้าใจไหม เรียนเลขแค่2ตัวแล้วจะไปทำอะไรกินมันต้องมาเรียนถึงป.ตรีเลยเหรอ เรียนเลขแค่2ตัวนี้ต้องมาเรียนถึงป.ตรีเลยไหมครับ เด็กประถมก็เรียนได้นับเลข0กับเลข1โอ้ยหลานผมอายุ2ขวบก็นับ0 1ได้แล้ว นะครับแล้วมันเอามาใช้ทำอะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องพวกนี้มัน represent อะไรขึ้นมานะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปว่า เทอมเนี้ยผมสอนชิวๆได้ครับ เพราะว่า มันเป็นเนื้อหาแบบฟรีสไตล์นะฟรีสไตล์นะครับ ดังนั้น ผมก็ <laughs> ด้วยความมักง่ายของอาจารย์ Patchara นะครับ ผมก็ จัดเลยครับ ถามใครฮะ ถาม ChatGPT ครับ ถามว่า วันนี้จะสอนอะไรดีวะ มีอะไรน่าสนใจไหมเรื่องนี้เรื่องตรรกะบูลีน ถามว่าความรู้ทาง Patchara กับความรู้ของ OpenAI เนี่ยคุณว่าใครมีความรู้มากครับ ดร. Patchara เรียนมา 20-30 ปีฮะกับ OpenAI ใครมีปัญญามากกัน ก็ต้องยอมรับว่า AI มันมีความรู้เยอะกว่าเข้าใจไหมต้องยอมรับนะครับว่ามันมี AI มันมีความรู้เยอะกว่า แต่มันอาจจะ represent บางอย่างได้ไม่ดีเท่าเราที่อยู่ในห้องนี้ครับ มันอาจจะพิมพ์ออกมาแล้วคุณอาช่วยผมพิมพ์ออกมาแล้วผมพิมพ์ใส่กระดาษให้คุณอ่านอ่านเรื่อง สมมุติเลยครับ ง่ายๆเลยคำถามที่ผมจะไปถามคือไม่ต้องมีอาจารย์คุณยังถามได้เลยครับผมถามว่าอะไรครับ ตรรกะและบูลีน จะสอนอย่างไรโดยใช้ ภาษา Python เป็นตัวอย่าง ผมขอไอเดียแค่นี้เฮ้ย แชท บอกหน่อยว่าจะสอนอะไรดีวะ นะฮะมันก็พิมพ์มาเรื่อยๆของมันนะครับนี่คือ knowledge โอเคไหม นี่คือคอนเทนต์นี่คือสิ่งที่มันให้มา มันให้ความหมายมาไหม ให้ไหมฮะ มันให้มาคุณอ่านเองก็ได้ มันให้โค้ดมาไหมครับ ให้มาพร้อม copy ใส่ GitHub เราอะ Codespace อะก็รันได้ไหมครับ รันไม่พอ มันให้ตัวอย่างมาเยอะด้วย ให้มาเพียบเลยเดี๋ยวเราจะได้เขียนกันนะครับ มันให้คำจำกัดความของบูลีนมาด้วย จริงๆแล้วคุณไหมไอ้เรื่องพวกนี้คุณไหม คุณเพราะคุณเรียนมาแล้วนะเพราะคุณเรียนมาแล้ว อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะ copy เพจนี้ให้นะ อันนี้เป็นภาษาไทยครับ ผมถามต่อฮะ ผมถามว่าอะไรฮะ ผมถามว่าเอาแล้วเรียนพวกนี้ไปทำซากอะไรฮะ เรียนพวกนี้ไปทำอะไรผมว่ามันอยู่ในวิชาไหนในวิชาการคอมพิวเตอร์บ้าง ยังไงครับ มันก็พูดมาเรื่อยๆแหละผมบอกเอองั้นแยกเป็นผมบอกมันอ่านยากเว้ยมันอ่านยาก แสดงเป็นรายวิชาให้หน่อยดิ เป็นไงครับ เรียบร้อยนะฮะ วิชาแรกวิชาอะไรฮะ โปรแกรมพื้นฐาน อันที่สอง เป็นอย่างเนาะ OOP นะฮะเดี๋ยวเราได้เรียนนะจักยังบ่รู้เรื่องบ่รู้เล่ายัง นะ อันที่สามครับ อันนี้จะได้เรียน